เวลาเราล้างจานจะมีเศษอาหารแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเศษอาหารต่างๆเข้าไปอุดตันท่อน้ำทิ้งของเราแบบนี้ เมื่อเข้าไปอุดตันแบบนี้เราก็เนี่ยจะต้องหยิบออกมาแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ในวันนี้ทางช่องนิพันธ์ยิ่งมีวิธีแก้ไขและวิธีการทำตัวกรองไม่ให้เศษอาหารเข้าไปอุดตันตัวกรองท่อน้ำทิ้งของเรานะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับโดยวิธีง่ายๆเลยนะครับ โดยผมจะเอานำแก้ว แก้วน้ำดื่มแบบนี้นะครับ ที่เราจากการกินแล้วก็เอามาทิ้งนะครับ มาทำแบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้นำไปวัดให้พอดีก่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตัดเลยนะครับ หลังจากที่เราวัดแล้วก็จะพอดีตัวนี้นะครับก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนเจาะรูเลยครับ แต่ถ้าเพื่อนไม่มีหัวแรงแบบนี้ก็นำเหล็ก ไปลนไฟมาจิ้มก็ได้นะครับ เจาะไปเลยนะครับก็จะได้แบบนี้แหละครับ แต่แล้วเพื่อนเจาะรูตัวนี้ไปด้วยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนนำลวดมาให้ตัดให้พอดีที่เราจะไว้แขวนนะครับ ผมตัดมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว เสียบเข้าไปในรูแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนนำครีม แบบนี้นะครับ มาหนีบไปเลยแบบนี้ครับ จากนั้นเพื่อนดัดเอาไว้เพื่อทำการแขวนนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนนำไปแขวนนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก่อนที่เราจะล้าง ถ้วยชามของเราก็ให้เพื่อนนำเศษอาหารเราเทแบบนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะช่วยกรองครับ แต่แล้วตัวนี้เราก็ยกมาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนำเอาตัวนี้ไปทิ้งก่อน ส่วนการทำแบบนี้เพื่อป้องกันเศษอาหารเข้าไปอุดตันนะครับ และคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ครับ สวัสดีครับ